นี่นะคะเป็นบอนสีที่ชื่อว่า ทรัพย์เศรษฐีนะคะ ก็เป็นบอนสีอีกตัวที่น่าสะสมนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นบอนที่ มีกระดูกเข้มนะคะ แล้วก็เป็นบอนใบไทย มีเม็ดสีแดง แล้วก็มี อ่า พื้น พื้นเขานี่ตอน ตอนแรกๆเขาจะเป็นพื้นเขียวนะคะ แล้วก็ค่อยกัดแดงนะคะ เขาจะกัดแดงเมื่อใบแก่นะคะ แล้วก็มีอ่า สะดือ สะดือจะเป็นออกสีอ่า แดงอมม่วงๆอะค่ะ แต่ว่ากระดูกจะเป็นกระดูกเขียวนะคะ แล้วก็พวกร่างแหอะไรเงี้ยก็เป็นพวกเส้นนะก็เป็นเขียว แล้วก็ขอบใบขอบเขียว แล้วก็มีหยักนิดนึง อ่า เนี่ยปลายปลายใบจะแหลมนะคะ สวยมากนะคะ เป็นบอนที่ บีชอบมากๆนะคะ คือถ้าเราเอา ถ้ามีดอกนะ ถ้าเอาเผือกเข้านี่ โอ้โห แจ่มเลยนะคะ ก็ รอดอกอยู่นะคะ ดอกยังไม่มา แต่ว่าน้องให้หน่อมาแล้วนะคะ ให้หน่อมาหนึ่งหน่อ นี่นะคะ หน่อ ก็ยังไม่ได้แยกเนาะ เดี๋ยวรอหน่อ เอ้ย รอดอกว่าจะผสมนะคะ บีก็ชอบ ทีแรกเหมือนจะเลี้ยงยากนะ เหมือนจะยุบ เหมือนจะอะไร แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาต้นโตเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ไปหาสะสมได้นะคะ ถ้าใครยังไม่มีเนาะ